สนับสนุนรายการโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส น้ำปลาแท้เกรดพรีเมียมสูตรโบราณ จัดจำหน่ายมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ผลิตจากการหมักหัวน้ำปลา ปลากะตักนานกว่า สิบแปด เดือน ทำให้มีรสชาติที่มีความเค็มนัว คงรสชาติดั้งเดิมของน้ำปลา และมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน เป็น rare item เครื่องปรุงลับของร้านอาหารชั้นนำในประเทศไทย รับรองคุณภาพด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี และฮาลาล จำหน่ายกล่องละ สี่ ขวด ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และกล่องละ สิบสอง ขวด ราคา สามร้อยหกสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท แม่ครัว หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ น้องอ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สวัสดีครับ โอเสียงใสแจ๋วเลย
ค่ะ
เป็นยังไงตื่นเต้นไหมกับการ
ตื่นเต้น
เอ่อ คุยกับพี่เนตรครั้งแรก ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเพราะว่าเราสแกนเรื่องกันแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะยังไงก็ต้องต้องผิดพลาดประการใดต้องออกตัวก่อนเลยว่าเราครั้งแรกก็อาจจะมีตื่นเต้นกันบ้างนะคะแต่ก็ยังไงก็ขอให้ติดตามชมให้ให้จบเรื่องเนาะ
อ่า อืม ครับ
<chuckles> ค่ะ
เออเดี๋ยวถามนิดนึงเพื่อให้คลายความกดดันตื่นเต้นรู้ว่าเสียงสั่นเลยนะครับเราเคยไปประกวดร้องเพลงมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เนตร <chuckles>
อ่าเวทีไหนเอ่ย
ประกวดประกวดร้องเพลงอ่าที่ไมค์ทองคำค่ะน่าจะเป็นซีซั่นนานมาแล้วแปดหรือหกนี่แหละไม่แน่ใจ
อืม อ๋อ
แล้วมันก็จะมีช่วงโควิดที่เขาไม่ได้มีการรับสมัคร
โอ้
ก็หายไปใช่ค่ะ
แม่จังหวะพอดีเลยเนาะพอเราไปประกวดแล้วมันก็จะไปได้สวย
<chuckles> ใช่ค่ะพี่เนตร
<laughs> มามาเกี่ยวกับโควิดมาซะก่อนก็เลยทำให้ตรงนั้นมันต้องดับฝันไปเอ
ใช่
อตอนนั้นใช้เพลงอะไรประกวดอ่ะ
เป็นเพลงอ่าครูในดวงใจอะ
อ๋อครูในดวงใจ
ใช
เอ๊ะของของใครร้องนะ
่ ของรู้สึกจะเป็นอรวิสัจจานนท์หรือเปล่าแล้วพี่ไม้เอามา
อ๋อ
cover ค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าโอ้โหเพลงนี้ลึกซึ้ง
ปักกับหัวใจ
จำได้แล้วจำได้แล้วอ่าเพลงครูในดวงใจโอ้เพลงนี้ลึกซึ้งมากนะเออน้อยคนที่จะเอาเพลงนี้ไปประกวดอ่าส่วนมากก็จะเอาแม่พุ่มพวงนะส่วนใหญ่นะเออนะครับแต่เราเพลงนี้เลยนะโอ้แสดงว่าเสียงนี่เข้าขั้น
ใช่เพลงนี้ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
อ่า
อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวไงว่างๆมาบันทึกเสียงให้หน่อยนะ
อ๋อ ยินดีมาก
<laughs> โอเค
ๆเลยค่ะพี่เนตร <chuckles>
โอเคอ้าวหายกดดันแล้วนะตื่นเต้นแล้วนะเออบรรเทาดูบรรเทาแล้ว
เดี๋ยวอ้อมขออนุญาตจิบน้ำก่อน
โอเคโอเค เข้าใจน้องเลยนะเออเออ
<chuckles> ได้แล้วค่ะพี่เนตร
โอเคมาเข้าเรื่องกันฮะคนไข้เตียงคู่เรื่องราวเห็นน้องบอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่บ้านเราเกิดวิกฤตโควิดถูกไหม
ค่ะ
อ่าเรื่องราวเป็นไงเชิญครับ
ก็ต้องเล่าเท้าความก่อนเลยนะคะว่าช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดใหม่ๆ อ้อมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ติดโควิด แล้วก็ได้เข้าไปกักตัวอยู่ที่
อ๋อ
เอ่อ โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะ ขอไม่เอ่ยชื่อ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเปิดกิจการอยู่
อืม
โรงแรมแห่งนี้ค่ะ เป็นเหมือน Hospital ที่ใช้ในการกักตัวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง อ้อมก็ได้เข้าไปพัก แล้วก็ต้องตรวจร่างกาย สัมภาระอะไรเรียบร้อยแล้ว รับยา แล้วก็รับกุญแจห้องเพื่อที่จะขึ้นไปพัก
อืม
ระหว่างที่พยาบาลเนี่ยค่ะ เขายื่นกุญแจห้องมาให้ อ้อมเห็นละ เห็นหมายเลขกุญแจค่ะ มันเลข สี่หนึ่งสาม ซึ่งเราอ่ะ ก็ตันไปนิดนึงว่าขอพยาบาลเนี่ยนะว่าขอเปลี่ยนอื่นได้ไหม พอจะมีห้องอื่นว่างไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
อืม
ก็ ก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายดีกว่าเนาะ ว่าทำไมอ้อมถึงสตัน
อืม
พอได้ขึ้น ขึ้นไปข้างบนนะคะ ชั้นสี่ ห้องสี่หนึ่งสาม ต้องเล่าบรรยากาศภายในห้องให้ฟังก่อนนะคะ ในห้องก็จะเป็นโรงแรมทั่วไปเลย ที่มีเตียง
ครับ
เตียงสอง สองเตียงค่ะพี่เนตร แต่ว่าเขาจะขยับเตียงอะค่ะ ให้ติดกับทิศผนังของอ้อมอะค่ะ เป็นเตียงที่อยู่ติดกับริมห้องน้ำเลย ติดห้องน้ำผนังกำแพงนะคะ
หมายถึงเป็นเตียงคู่ถูกไหม่
ส่วนอีก ใช
เขาดันเตียงเนี่ยที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเอาออกห่างคนละฝั่งเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
ใช่ อีก อีกเตียงหนึ่งน้องอีกคนอะค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าในห้องเนี่ยมีน้องที่พักก่อนหน้านี้อยู่แล้วหนึ่งท่าน
อืม
น้องก็จะอยู่อีกเตียงหนึ่งที่อยู่ติดกับริมระเบียงข้างๆจะเป็นกระจกแล้วก็เป็นผ้าม่านค่ะพี่เนตร
อืมอืม
ส่วนร่องตรงกลางอะค่ะ ก็จะเอาไว้พวกสัมภาระของที่เราวาง
ครับ
แล้วก็จะมีโต๊ะที่ไว้ทานข้าวกัน มีตู้เครื่องแป้ง มีตู้เย็นทีวีปกติทั่วไปของโรงแรมนะคะ
อืม
แต่บรรยากาศห้องก็ไม่ได้เก่าหรือว่าน่ากลัวอะไร
ครับ
ก็เป็นโรงแรมที่ ที่ดูแล้วน่าอยู่มากๆ ถ้าไปพักในช่วงที่ไม่ใช่สถานการณ์โควิดนะคะ
เออ เออ
อ่า แล้วน้องเนี่ยที่พักอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็อายุประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงด้วยกัน
หน้าตาน่ารักเลยค่ะพี่เนตร
เออ
เป็นเด็กผู้หญิงน้องผู้หญิงค่ะ
อา ครับ
น้องพักอยู่ที่นี่ก่อนประมาณสี่คืนที่ได้สอบถามกันนะคะ
อืม
ก็ได้แลกเปลี่ยนได้คุยกันได้แนะนำตัวเพราะว่าเราต้องอยู่ด้วยกันหลายคืน คืนคืนนั้นนะคะเป็นเป็นคืนแรกที่อ้อมอ้อมนอนที่นี่ ก็ได้ทานยาหมอก็เคาะประตูให้เอาข้าวเอาอาหารปกติแล้วก็ตรวจเช็คร่างกาย ช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอาการมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวตัวร้อนหรือหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เนต
ครับ
ก็ทานยา
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะนอนแต่อ้อมต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าทุกคืนก่อนที่อ้อมจะนอนนะคะก็จะสวดมนต์ไหว้พระของอ้อมปกติอยู่แล้ว
อืม
แล้วคืนแรกที่หลับไปด้วยด้วยบรรยากาศด้วยด้วยความเพลียร่างกายที่ป่วยด้วยค่ะพี่เนต
เออ ครับ
ทานยาเข้าไปแต่เหมือนเรานอนผิดผิดที่อะค่ะมันก็จะมีความพะวงหลับๆตื่นๆเพลีย
อืม
กึ่งหลับกึ่งตื่นก็หลับนอนไปอะค่ะปิดไฟเรียบร้อยน้องก็นอน แล้วช่วงนั้นนะคะที่นอนนะคะพี่เนตรมันมีความรู้สึกชาตั้งแต่ขาเลยค่ะเริ่มชาไปลำตัวค่อยๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาค่ะพี่เนตรแล้วก็คราวนี้ก็แบบไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลย
อืม
แต่ถามว่าในภวังค์นั้นนะคะ มันมีความรู้สึกตัวนะคะ กึ่งหลับกึ่งตื่นที่แบบ จะเรียกน้องข้างๆนะคะก็พยายาม
อืม
รู้ตัวเลยว่าส่งเสียงเรียกน้องอยู่ แต่ก็เหมือนเหมือนเสียงมันมันน้องไม่ตื่นนะคะพี่เนตรอาการเหมือนคือทั่วๆไปเขาอาจจะเรียกว่าผีอำซึ่งในภาวะที่อ้อมตัวชาแล้วก็ขยับตัวไม่ได้เนี่ยค่ะหรือ
ครับ อืม
ใจไม่ได้อะ มันมีความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนะคะพี่เนตรค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆ ใกล้ๆแล้วก็เข้ามายืนอยู่ตรงข้างๆเราเลยค่ะพี่เนตรข้างๆหู
อื ม อืม
แล้วมันมีความรู้สึก ถึง กลิ่นที่แรงมากค่ะ
ครับ
จะบอกว่าเป็นกลิ่นสาบ แห้งค่ะพี่เนตรจะว่ากลิ่นครั้งแรกที่เข้ามาในห้องก็ไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าช่วงตอนที่เข้ามาไม่ได้มีกลิ่นอะไร แต่มันเป็นกลิ่นสาบแห้งๆเป็นประมาณอยากให้จินตนาการแบบความแห้งอับชื้นของซากที่มันแห้งไปแล้วค่ะ
อ๋อเออ
ใช่แล้วพอ ความรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างๆแล้วค่ะเขาก็เหมือนจะโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆอะค่ะแม่แล้วเขาก็กระซิบ พยายามออกเสียงอ้อมบอกเลยนะคะว่า เขาไม่มีเสียงแม้แต่จะกระซิบแต่เขากระซิบแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอ้อมจะลองทำเสียงที่อ้อมได้ยินให้ฟังนะคะ
เออ เออ ๆ เฮ้ย ขนลุก
ผ้าห่อศพ ผม <chuckles> ซึ่ง ซึ่งยายอะค่ะพี่เนตร เขาจะพูดแบบนี้ค่ะ แล้วก็พูดวกไปวนมาวกไปวนมา แต่ตอนที่อ้อมฟังอะค่ะ จับใจความไม่ได้เลย จนอ้อมต้องพูดว่าทั้งๆที่อ้อมกลัวนะคะ
ครับ
อ้อมบอกยายว่ายายใจเย็นๆ ถ้ายายอยากได้บุญกับหนู ยายต้องใจเย็นๆ พูดให้หนูรู้เรื่อง แล้วหนูจะไปทำบุญยายถูกนะ หนูก็ใจดีสู้ยายเลย เพราะว่าคือกลัวก็ยอมรับนะคะ พี่เนตรก็กลัว
อืม กลัวก็ไม่รู้จะไปไหนอะ
แต่
ทำไงได้
<chuckles>
อืม
คือยังมีความแบบสงสารยายมากๆเลยในความรู้สึกตรงนั้น
เออ ๆ คือมีความรู้สึกรู้ว่าเป็นยายแล้ว
ใช่
เออ
เป็นเสียงยายแก่ๆเลย
ครับ
ณ ตอนเนี้ยเสียงยายยังติดหูหนูอยู่ถึงทุกวันนี้เลยนะคะพี่เนตร
เออ ๆ ๆ
ใช่ แล้วยายเขาก็สื่อสารออกมา คือขอให้อ้อมอะค่ะ ไปทำบุญผ้าห่อศพ ผ้าขาวห่อศพให้ยายหน่อย แล้วก็เหมือนเขาหิวมาก
อ๋อ
ขอแบบทำบุญอาหารให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ้อมก็เลยบอกยายแบบว่าเหมือนเราตั้งจิตคุยกันอะค่ะ เหมือนเราไม่สามารถที่จะขยับปากได้เลยนะ แต่เรารู้ว่าเราพูดอะไร
อืม
หนูก็เลยบอก บอก บอกยายว่ายายจ๋าเนี่ย หนูว่าป่วยอยู่นะ เดี๋ยวหนูรักษาตัวที่เนี่ยค่ะ หายดี สิบสี่ วันนะคะ ตามที่หมอท่านกำหนดแล้วอะ
อืม
หายดี อ้อมก็จะไปทำบุญให้ตามที่ยายขอเลย อย่างเงี้ยค่ะพี่เนตร
ครับ
พอแต่อ้อมก็บอกยายอยู่นะว่าถ้ายายอยู่ที่นี่ อ้อมก็ขออยู่แบบเป็นสุขนะ หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันได้
โอ
แต่อ้อมขอยายอย่ามาแบบนี้
้
หนูกลัวเพราะหนูป่วยอยู่
โอ้คืนแรกเองนะ
ใช่ค่ะพี่เนตร
อีกอีกตั้งสิบสาม วันนะ
ใช่ค่ะ คือเราก็บอกเขาแหละว่าขอให้อยู่กันดีๆ
อืม ๆ
เพราะว่าอ้อมอะต้องอยู่ที่นี่อีกตั้ง สิบสาม วัน
ครับ
แล้ว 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 แล้วหลังจากนั้นนะคะ เหมือนจากที่เรารับปากเขาอะ ร่างกายมันก็เริ่มดีขึ้น แล้วมันก็สามารถที่จะขยับได้
อืม ครับ
แล้วอะพยายามดีดตัวขึ้นไปเปิดไฟทุกดวงที่อยู่ในที่ในห้องอะค่ะ
เออ
จนน้องที่นอนอยู่อะค่ะพี่เนตร เขาแบบถามว่าพี่อ้อมอะไร ทำไมอะไรอย่างเงี้ย เปิดไฟ ก็เลยถามน้องว่าน้องมาอยู่ที่นี่ตอนแรกบอกพี่อ้อมกี่คืนนะคะ เขาก็บอกว่าประมาณสี่คืนแล้วค่ะ คืนนี้คืนที่สี่ แล้ว แล้วหนูเจออะไรไหม อ้อมก็ถาม เขาบอกว่าเขาก็ปกติดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เนตร
อืม อืม
อ้อมก็เลยเล่าว่า เออ อ้อม อ้อมเจอยายแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่งเล่ากัน แล้วก็จากหลังจากนั้นมาค่ะ พี่เนตรก็ ก็อยู่เหมือนอยู่กับยายตลอดเลยนะ แต่ยายไม่เคยมาให้เห็นเลยนะคะ
มีความรู้สึกใช่ไหมว่าเขาอยู่ด้วย
อ้อมก็อ้อมก็สวดมนต์แผ่เมตตา
เออเออ
ใช่ มันจะมีความรู้สึก รู้แหละว่ามีน้องอีก อีกท่านหนึ่งอยู่ แต่ในความรู้สึกของเราเวลาน้องเข้าไปอาบน้ำแล้วเราอยู่คนเดียวอะค่ะ เราจะมีความรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนมีสิ่งบางอย่างที่มองเราอยู่อะค่ะพี่เนตร
อืม
แต่ถามว่าอ้อมกลัวไหม ตอนนั้นน่ะรู้สึกสงสารยายมากกว่านะ
อืม
ในความที่เสียงของเขา หรือว่าสิ่งที่เขามาหาเราที่อยากจะสื่อค่ะ
ครับ
เขาคงคิดว่าเราสามารถช่วยเขาได้อะค่ะ
เออ
เขาก็เลยมา
อืมๆ
มาสื่อเรา ก็อ้อมมาค่ะ รักษาตัวจนหาย จนจนขีดเดียวแล้ว
ครับ
ก็เลยมุ่งตรงไปที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งเลยค่ะ ศาลเจ้าที่เขาให้ทำบุญผ้าห่อศพ
ผ้าห่อศพ
อะค่ะ อ้อมก็เขียนว่า
อืม
ยายที่อยู่เลขห้องสี่หนึ่งสามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
แล้วก็ได้ซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งใบ
ครับ
แล้วก็ไปทำบุญที่วัดต่อซื้อเป็นข้าวน้ำอาหารนะคะ ถวายสังฆทาน แล้วก็กรวดน้ำให้กับยายก็เอ่ยชื่อแต่เราไม่รู้จักชื่อยายเนาะ อ้อมก็บอกว่ายายที่อยู่ห้องเลขที่สี่หนึ่งสามโรงแรมนี่นี่นี่อย่างเงี้ยค่ะพี่เมธ
อืม
ปรากฏว่าอ้อมอ่ะคือวันที่อ้อมออกจากโรงแรมอะค่ะ เป็นวันสิบสี่กุมภาพันธ์พอดีเลยนะ
ครับ
และวันที่สิบหกอะค่ะ ได้ถูกลอตเตอรี่เลขข้างหน้าค่ะสามตัวห้น้า
โอ โอ้
ของใบนั้นเลยใช่
เออ
แล้วก็อ้อมอ้อมจะมาเฉลยนิดนึงเนาะ
ครับ
ว่าทำไมเลขที่พยาบาลให้กุญแจห้องค่ะแล้วอ้อมถึงสตาร์ตอนช่วงแรกที่อ้อมเล่าไป
ครับ
สี่หนึ่งสามอะค่ะทำทำธรรมดาแล้วอะค่ะเลขสี่ของของคนจีนนะคะคือมันไปพ้องเสียงกับคำว่าซีก็คือความตายนะคะ
อืม
แล้วหนึ่งสามอะตามตำราโหราศาสตร์หนึ่งสามเป็นเลขคู่ศัตรูอ้อมก็พอจะมีความรู้ในเรื่องนี้
อืม ครับ
แล้วแล้วลองกลับหัวเลขเลขหนึ่งอะค่ะมันก็เหมือนผอสระอีอะค่ะพี่เนตรแล้วเลขสามมันเหมือนผอผึ้งมันก็เลยทำให้อ้อมรู้ว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยนะ
ผี เออ อา เออ
ในห้องมันอาจจะมีอย่างอยู่อะไรอ้อมก็เลยถามพยาบาลไปตอนแรกว่า
เออ ครับ
มีห้องอื่นไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่เนตรค่ะ
อืม
เรื่องราวก็ประมาณนี้แล้วค่ะพี่เนตร
โอ้โฮ ส สั้น ๆ แต่ขนลุก บางคนบอกว่านี่ยังขนลุกไม่ ไม่หายเลยกับเสียง โอ้ย
คือเสียงเขาจริงๆแล้วแผ่วเบาจนอ้อมอะกลัวจนต้องต้องสงสารมากกว่าที่ได้แบบยายเอาใหม่ได้ไหมหนูฟังยายไม่รู้เรื่องเลยคือจะช่วยเขาก็อยากช่วยค่ะพี่เนตรจนยายแบบพยายาม
โอ้ โฮ อารมณ์ เออ
จำได้เลยว่าเหมือนผ้าขาวห่อศพให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะพี่เนตรมันจะเป็นเสียงเหมือนที่หนูหนูบอกพี่เนตรไปอะค่ะ
อืม ขออีกทีสิ
ตอนนี้ก็ยัง
เขาพูดยังไงนะ
จำได้เลย
เออ ๆ ขออีกที
อย่างนี้เลยค่ะพี่เนตรแต่มันจะเบากว่านี้นะจะแบบคือพูดเวลาตอนยายสื่ออะค่ะขนอ้อมก็จะลุกตลอดเลย
โอ้โฮ
พี่เนนึกออกไหมคะเวลาแบบเหมือนเราเราโดนผีอำมันก็ขยับตัวไม่ได้อยู่แล้วค่ะแต่พอเวลาคำพูดยายค่อยๆพูด
อืม ครับ อืม
ขนหัวลุกอ้อมเข้าใจเลยคำว่าขนลุกขนพองทั้งตัวมันเป็นยังไง
อืม โอ้โฮ นะ อารมณ์ของคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป อย่างถ้าเป็นเรา ๆ เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ หรือได้กลิ่นเนี่ย ความกลัวมันมาอยู่แล้วครับ เต็มอัตราเลย แต่เข้าใจอารมณ์น้องนะที่แบบว่าคนเรามันตัวชาไปหมดทั้งตัว ก็คือโดนผีอำนั่นแหละนะครับมันก็
ค่ะ
เอ่อ ไปไหนไม่ได้ กลิ้งเกือกตาไปเรื่อย ๆ นะครับ ซ้ายขวาโน่นนี่นั่น แล้วมันก็มีเสียงอะไรบางอย่างเนี่ยที่แบบพูดออกมาแบบเนี้ย แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าสงสารยาย เพราะว่าไอ้สิ่งที่ยายสื่อสารมาน่ะมันไม่ชัด ไหนลองบอกใหม่ซิ
ใช่ค่ะ
ว่ายายพูดอะไรออกมาหาเรา อะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วก็ได้รู้เรื่องกันว่า อ๋อ ที่ยายสื่อสารมาต้องการขอบุญเป็นผ้าห่อศพ
ใช่
แล้วก็หิวอยากกินนั่นอยากกินนี่ช่วยหน่อยได้ไหม
ใช่
เออ
ใช่เลยค่ะพี่เนต
โอ้โฮ เราเนี่ยอดคิดไม่ได้นะ เออ ไม่ต้องพูดถึงเนาะ ในตอนที่เกิดวิกฤต เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์แห่งชาติเลย แห่งโลกดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นความเดือดร้อนของโลกเราใบนี้ กับวิกฤตที่เกิดขึ้นในโควิด แต่ละโรงพยาบาล แต่ละโรงแรมก็ต้องมีคนที่อาการหนักเสียชีวิตไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันหาแทบไม่ได้อะนะครับ เออ โดยที่ เอ่อ โรงพยาบาลรับไม่ไหวแล้ว อ่ะ ไปต่อที่โรงแรมนะครับโรงแรมรับไม่ไหวก็เป็นภาคสนาม
ใช่
อยู่ตอน อ่า ตรงริมฟุตบาทก็มีอะไรเงี้ย โอ้โห มันดูนะ ประเทศไทยเราได้เจอวิกฤตนี้
ใช่
แล้วหนึ่งในนั้นก็คืออ้อมที่เข้าไปอยู่ในนั้น แล้วได้ถามน้องไหมที่
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ข้างๆเตียงอะว่าเขาได้ยินเสียงอะไรไหมอะไรยังไงอะ
น้องก็ปกติค่ะน้องเป็นสาธารณสุขน้องน้องบอกว่าน้องมาอยู่ก่อนก็ไม่มีอะไร
อืม อืม
ใช่ค่ะพี่เนต
ก็คือน้องเขาเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว แต่ไปติด
ใช่
ถูกไหม
ติดโควิดใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค นี่คือการเล่าเรื่องครั้งแรกนะ
ครั้งแรกขอบพระคุณมากๆพี่เนต
น้ำเสียง นะครับ อักขระ ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดีเลย อ่า ขอชื่นชม
แต่ว่าเสียงอ้อมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงว่าอ้อมเป็นหวัดอะค่ะพี่เน่นคือมันเรื้อรังแล้วมันยังไม่หายดี
เออ อ๋อเป็นหวัดเข้าใจได้ เออ
ต้องขออภัยด้วย
เออ
ค่ะ
อย่างงี้ที่พูดให้พี่ฟังก็คือเรื่องตัวเลข แสดงว่าน้องอ้อมก็ศึกษาเรื่องนี้มาเหมือนกัน
ค่ะ อ้อมเรียนโหราศาสตร์ค่ะพี่เนตก็
อ๋อโอ้ดี
ศึกษาด้านนี้มาใช่
เออ
ใช่ค่ะพี่เนต
เออเออ เออ แล้ว เอ่อ อย่างเงี้ย มีคนจะไปปรึกษาเราอะไรเงี้ยได้ไหม หรืออะไรไง หรือยัง ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ
อ๋อ คือช่วงนี้ขอพักรักษาตัวก่อน
อืม
หมายถึงว่าตอนนี้อ้อมไม่ค่อยสบายดีเท่าไร
ครับ
ก็เลยยัง ยังไม่ได้เปิด แต่เมื่อก่อนน่ะ
เออ
อ้อมก็รับดูดวงชะตา แต่อ้อมต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนเลยนะคะพี่เนตรว่าการดูดวงของอ้อมอะค่ะ มันเป็นหลักวิชาที่เราใช้เพื่อเป็น จี พี เอส นำทางชีวิตเท่านั้นไม่ได้ให้เชื่อทั้งหมด
เออ เออ
อันไหนดีเราทำให้มันดียิ่ง ๆขึ้นค่ะพี่เนตร
ครับ
แต่ว่าอันไหนไม่ดีเรา เพียงเพื่อที่จะเอา เขาเรียกว่าเป็น ข้อไม่ดีแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ไม่ทำให้มันเกิดขึ้นมากกว่า
อืม ครับ
ไม่ได้ให้งมงายค่ะ
เออเออเพราะว่าที่พี่ถามเพราะว่าน้องเนี่ยที่พูดมาเลขสี่คืออย่างนี้หนึ่งสามเป็นอย่างนี้คู่มิตรคู่ศัตรูอะไรเงี้ย
ค่ะ
สมัยก่อนพี่ก็ไปเรียนเรื่องตัวเลขมา อ่าพี่ก็รู้เหมือนกัน
ค่ะ <chuckles>
นะครับไปไปเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งรายการสมัยแรกๆโอ้โหหลายปีแล้วนะครับศึกษาเรื่องตัวเลขเหมือนกันแล้วเราไม่เชื่อ เราก็พยายามจะเอ่อไปวิเคราะห์นะวิวิเคราะห์ขนาดไหนรู้ไหมน้อง เขาบอกว่าเลขคู่เนี้ยมันไม่ดี
ค่ะ
นะครับเอ่อลองไปศึกษาดู
อืม
พี่เนี่ยเอาเลขคู่เนี้ยไปแล้วไปที่สุสานรถยนต์น่ะ
ค่ะพี่เนตร
พี่ไปเลยนะสถานที่แห่งหนึ่งโอ้โหมีรถยนต์ประมาณสักสามร้อยคันได้มั้งที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเขาก็เอาซากมาทิ้งไว้ทิ้งไว้เงี้ย
อืม
แล้วเชื่อไหมพี่นับอะนับเล่นๆเลยห้าสิบคัน มียี่สิบห้าคันที่มีตัวเลขคู่นี้
หนึ่งสาม ใช่ไหมคะพี่เนตร
มีไม่เป็นไรไม่ไปบอกอะเดี๋ยวคนเขาขับรถ
อ๋อขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเขา <laughs> เดี๋ยวเขาจะจะจะวุ่นวายซะเออแต่ไม่ใช่หนึ่งสามไม่ใช่หนึ่งสามแต่เป็นเลขอีกคู่หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วว่าเลขอะไรค่ะพี่เนตร
อ่า เออเลขคู่นั้นแหละนะเลขคู่นั้นแหละเออแล้วมันก็จริงด้วยนะเออแต่มันมีแต่ด้วยอ่าแต่บางคนขับได้
ใช
เอออย่างเช่นคนเกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์อย่างเงี้ยขับเลขนี้ได้
่ อันนี้ต้อง
เออแต่นอกนั้นขับไม่ได้เอออันนี้เป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะ
อืม ใช่ เพราะพี่เองเนี่ยไม่เชื่อนะพี่ขอตามไปดูหน่อยเถอะ
ใช่ค่ะพี่เนตร
ว่าไอ้สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันจริงไหม เออพี่ไปถึงสองที่เลยนะ
อืม
สุสานมอเตอร์ไซค์สุสานรถยนต์ตอนนั้นเขาแยกเก็บฮะเพราะว่ามีรถยนต์ที่ยึดมาแล้วก็ยังติดไฟแนนซ์อยู่เขาก็รอไฟแนนซ์ที่จะมาตามกลับไปนะฮะกับสุสานรถยนต์ซึ่งมันเป็นซากปรักหักพังเนี่ยพี่ก็พยายามไปดูอ่าไปช่วงบ่ายๆเย็นๆ ก็ไปเดินดูนับจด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 เอาห้าสิบคันพอ อ่าพี่ก็ไปเดินดูเดินดูเดินดูโอ้โหห้าสิบคันเนี่ยจะด้วยบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ยี่สิบห้าคันมีสองเลขสองสองตัวนี้ อยู่ในนั้น
อืม
เอ้ยมันก็เป็นเรื่องแปลกนะอาจจะบังเอิญก็ได้
เหมือน
แต่ไอ้บังเอิญที่สองก็คือ
กัน
มาดูที่สุสานมอเตอร์ไซค์ ก็มี เยอะเหมือนกันอีก
อืม
อ่า เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เออเออ
อ้อมมองว่าเป็นการเก็บสถิติมากกว่าค่ะพี่เนตที่พี่เนตไปนับก็คือการเก็บสถิติ
ใช่สถิติสถิติ ใช่พี่ไม่ได้มองเป็นเรื่องแบบ ดูดวงดูอะไรเลยนะพี่มองเป็นสถิติว่าอ๋อไอ้
ค่ะ
เลขเนี้ยมันไปอยู่กับรถคันนี้แล้วมันจะเกิดแบบนี้เออแต่มันก็ไม่ทั้งหมดเหมือนที่เขาบอกว่ามีแต่ แต่ว่าคนพุธกลางคืนอย่างพี่เนตรเนี่ยขับได้
ค่ะ
อย่างวันเสาร์อย่างเงี้ยวันราหูเนี่ยขับได้ไม่เป็นไร เอออันนี้ก็ <laughs> ว่ากันไปเนาะโอเคขอบพระคุณมากๆน้องอ้อมนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาครั้งหน้ามาเล่ากันใหม่
ค่ะ ขอบพระคุณมากขอบคุณเช่นกันยินดีมากๆ ได้เลยค่ะพี่เนตขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะ เออเออ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยอ่าเดี๋ยวให้เสียงดีๆ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไอ้ให้นั่นน่ะเดี๋ยวจะลองใช้เสียงน้องอ้อมเนี่ย
<chuckles>
cover เพลงรอยรัก
โอ
อ่าเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิง
้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่เนต
นะเออเดี๋ยวจะได้
<chuckles>
จะได้ออกแล้วเดือนหน้าเนี่ย
ยินดีมาก
เออเออเออโอเคขอบคุณมากน้อง
ๆค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ